วัสดีครับพี่น้องยามสายๆมาแล้ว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 หลังจากที่ บ่ทันได้นอนอยู่พี่น้องไปซักผ้ามา ผ้าเยอะมากวันนี้เรามาบ้าน ลูกสาวนะครับเนี่ยวันนี้เขาจะทำบุญนะ ทำบุญทำอะไรนะ พี่น้องอาจสิอ่า บ่ค่อยเบิ่งคลิปนะครับมื้อนี้เพราะว่าเป็นมื้อ รวมญาติหรือว่านู่นโอ้ยค่อยถ่ายทางมาถ่ายหาสแต็กจังซั่นพี่
เอ้า
คนคน
ถ้าเจ้าตัวเจ้าเป็นคนผู้ภาคเนาะ
คนกำลังหลาย พูดห้องน้ำห้องโน่นห้องนี้ห้องนั่น โอ้ยถือแอร์เย็นๆเลย พ่อใหญ่ศรีสะเกษสร้างบ้านนี่ก็ เอาดีเด้
มันแม่นเรามานำติ
ป๊าดพู้นน่ะ
มันมาโหลดหลายแต่
ต้นวิมลสอกวิมลไชยอยู่พี้หมด
โอ้ ศรีสะเกษสร้างบ้านรีวิว
นี่นี่ถ่ายนี่นะ
เอานี่บ่
มองจะเออ
ถอยขึ้นดีกว่ามั้ง
เออถอยขึ้นก็ได้ โอ้ยทั้งสิถ่าย
โอ้ผู้ใดล่ะแล่นแล่นนำก้นเราวะ
ทั้งสิถ่ายคลิปทั้งสิถอย
บ่ได้ยากเดะล่ะ
ครับมาฮอดแล้วครับพี่น้อง โอ้ยเนาะ ผู้ใดมานำกด โอ้โอ้ย ผู้ใด โอ้ คุณน้ำมันสิไหลลงบ่
บ่ยิงเบรกมือแล้ว มาฮอด
ทางในโน่เด้อ ทางในโน่ พ่อใหญ่สร้าง พ่อใหญ่สร้าง พ่อใหญ่สร้าง
โอ้ สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับป๋า
พระเอกกานต์ชัยครับ
ยามใดเฮือนสิแล้ว
ที่ยังได้งานไอ้บิวอินมันบ้านแล้ว ยังไม่เล่นเกิด
ถ่ายรูป
อยากขึ้นแล้ว
ถ่ายรูปน้ำเด้อเสียบีกับถ่ายรูปน้ำเด้อ
ขึ้นได้เลย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอดีเลยถ่ายรูปเดี๋ยวว่าสิสมัครไอ้ครับรถตู้คันใหม่นะคุณสิรับบ่เจ้าบ่ต้องขับเจ้าไปถ่ายเด้อเจ้าตู่
เบิ่ง
ครับ
เบิ่งคนก็ได้รับบ่รับน่ะ
เพิ่นรับอยู่
ถ้าบ่รอบ่รับเด้
สมัคร
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ดูดูบ่ดิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีมาดามดาว มาดามว่างสายว่าง โอ้ยบ่ทันได้นอน ไปซักผ้า
เป็นอีหล่า
ฮะ
อีหล่าจังรถ
บ่
พอต้น ไปเจิมรถ
เอาบ่สบายมันก็เซาตั่ว สิไข้หมดปีพู้นบ่สวัสดีครับทุกคน จะให้ข้อยไข้หมดปีหมดชาติพู้นบ่ ห่าแดกดาก บ่เซาแต่ปวดขานี่
นั่น แต่ว่าพ่อชิตากับปวดขา
โอ้ยอย่าไปนวดให้เลาพอสิตานั่น
แล้วเต้นนาน
เต้นหน้าร้าน
โอ้
โอ้ยเห็นไอ้เต๋าอีกแล้ว กูเห็นไอ้เต๋าอีกแล้วกูเบื่อเด้
เดี๋ยวเราเบื่อแล้ว
บักเต๋ามาติ
เออ
ไหน
กันใช่
บักเต๋ามาติ
อุ้ย
ฮะ เพิ่งออกจากป้าไว้
กำลังกำลังอาบน้ำเสร็จ
โอ้ไม่อยากเชื่อบักเต๋าอาบน้ำ
เศร้าเศร้า อย่า
บ่เชื่อดอก
เรียนแล้วบอกเต๋าเด้อเหลือตัวเราเอิญแล้วเมียเต๋าแน่
บ่บักเต๋าล่ะเบิ่งหนวดเบิ่งเข้ามันเนี่ย
โอ้โห กินอันเกาเหลามาแต่เช้าพู้นบ่ทันหิวดอก
จะไปกินไหม
บ่ยากบ่ยากบ่ทันได้นอนอยู่
แกงเขียวหวานแทนยายน้อยมีไหม
อุ๋งอิ๋งอยู่ไสมันขึ้นรถติ
เขียวมันขาดกะทิ
ลงมาลงมารถเขาสิห้างนั่น รถเขาสิห้าง ลงมารถอยากได้แน่นี่บ่
สนใจแล้วพ่อต้องไปบอกไม่หน่อยแล้วพะ
ฮะ เอาแม่เอาแม่
พวกหาเงินก่อน
โอ้ย มื้อนี้ก็ได้แล้วถึงสามตัวตรงนั่น
ซื้อตัวใดผมซื้อน้ำบอกผม
จัก
สี่สี่ห้านี่เด้
นะ
เอามาแต่ใส่อีกสี่สิหา
เอา
นี่เด้อีหลาขึ้นมาแล้วนี่เด้
ลิง ถ่ายรูปให้พ่อนะคุยถ่ายครับไอ้พ่อใหญ่ห้าเด็กดาเข้าหนึ่ง
โอ้ยจะใส่ซุปตาถ่ายรูปพุ่นน่ะ
เออ
ใน
ตาถ่ายรูป
ดังเนาะไอ้กันใส่เนาะไปใส่ก็มีแต่คนขอถ่ายรูปเนาะ
ซุปตาพุ่นเด้อถ่ายให้
มาดีจ้า
พรุ่งนี้เอาบ่นี่เอาบ่นี่
โอ้ยแพงอยู่ไหน
บ่แพงดอกเขาขายอยู่
แพงหรอกลูก กันใช่แล้วถือแล้วทีหนึ่งแล้วถือ
เออ
หาเงินก่อน
เดี๋ยวถึกรางวัลที่หนึ่งมันนี่เสื่อยดอกจักสองคัน หาหม่องนอนเว้นได้บัด หาหม่องนอนเว้นทุกอย่าง
พ่อไม่ต้องนอนดอก
โอ้ยอิหยังน่ะ
อันนี้ก็แม่นเนี่ย
โอ้ย ห่า
กินโอ้แมงวัน
เออเฮ็ดจั่งซี้คือจั่งสะอาดแน่
โอ้ยเห็นป้าบ่
โอ้ เจ้าเคยมาบ่นี่
บ่ครั้งแรก
เป็นตาอยู่บ่
จะอยู่ด้วย
อู้เย็นสบายแม่นบ่นี่
เดี๋ยวไปหาหมอกัน
มากินน้ำแหน่อิหยังหะโอ้อิหยังนึกว่าขนม นึกว่าขนม
ไม่นอนกันหรอ
ไปนอนไสเฮา
นอนนี่แล้วลุงอ่ะ
นอนแล้วบ่นี่
อ๋อนั่นดิแม่แก้มพอดีเลย
อะไรคะ
เอ็กซ์ แอล ครับผมเสื้อ เอ็กซ์ แอล ว่างหนึ่งตัว ผมว่าจะเอาให้นี่ไง
เสื้อสีใด
นี่แหละครับผมใส่อยู่เนี่ย
ข่อยคือบ่ได้สั่น
เอาเขาก็ผมเขาก็เอามา
บ่
เอามาสั่น
เอาแล้วเนาะ
เอ็กเอลมาทีละ
สวัสดีค่ะพี่น้องผมชมแก้มสกาวเดือนละเบิด
เอ็กเอลเอ็กเอล
อันนี้ของ
ขอบคุณครับ
กานต์ชัยครั
โอ้ขอบคุณครับได้แล้วตัวนี้
บ
กันใช่บ่วะ
รุ่นนี้ละรุ่นนี้
เออเอาดิล่ะบ่ดิ
มันเหลืออีก
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องมาฮอดละบรรยากาศ
อีกสองตัวครับ
ไอ้เนี่ยตัวนี้
นี่แหละมันเหลือสองตัว
ใช่ยังไงบ่เนี่ย
เอ็กซ์ แอล อย่างเดียวเลย
โอ้ยใจไหนยูดอกปันตัวเองสุดผู้หน่อยแล้วเถอะ
สำหรับเราไม่เหมาะสำหรับคุณ
นี่ไง
คุณน่ะมันไม่เหมาะดูหุ่นคุณนอน
อ้าว
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับ
นี่แหละหุ่นสแลนเดอร์ที่สุดในสามโลกแล้ว